สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงหุ้น super กับ Big Lot สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ
กราบสวัสดีค่ะ อยากฟังสปอยหนังภาษาอีสานม่วนๆเชิญช่องนี้ได้เลยค่ะ ช่องเถียงนาน้อย Studio ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ในเด้อจ้า
สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูหุ้น super นะครับ หรือว่าบริษัท ซุปเปอร์ เอนเนอร์จี คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชน กับ Big Lot จำนวน หนึ่งจุดสอง พันล้านหุ้นนะครับ หรือคิดเป็น สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนหุ้นทั้งหมด ซึ่งก็เป็นการขาย Big Lot ออกมาของผู้ถือหุ้นรายใหญ่อย่างคุณจอมทรัพย์โรจยะนะครับ โดยการขาย Big Lot ในครั้งนี้นะครับ ก็เป็นการขาย Big Lot ให้กับทางกองทุนชั้นนำต่างประเทศ ทีเนี้ยตามข่าวนะครับ เขาระบุว่าการที่กองทุนชั้นนำต่างประเทศเข้ามาซื้อหุ้น super นะครับ มันก็แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของตัวบริษัทนะ เข้าใจว่าเมื่อวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะครับ คือวันที่เขามีการขาย Big Lot เขาขายกันอยู่ที่ช่วงประมาณ หนึ่ง บาทลงไปนะครับ ถึง เก้าสิบแปด สตางค์ ซึ่งหลังจากที่มีการขาย Big Lot เนี่ย รู้สึกว่าราคาก็มีการปรับตัวลงมาค่อนข้างรุนแรงนะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วนะครับ ราคาก็ขึ้นมาปิดตรงบริเวณ เก้าสิบแปด สตางค์เหมือนเดิมนะครับ ตรงที่เขามีการขาย Big Lot อันนั้นมันก็แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของราคาของหุ้น super อยู่พอสมควรนะครับอย่างไรก็ดีนะครับ ภาพรวมของธุรกิจและก็โรดแมปของตัวบริษัทที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการไปไปทำโรงไฟฟ้าพลังงานลมในประเทศเวียดนามอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้กำลังเดินหน้าก่อสร้างอยู่นะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับ เป็นธุรกิจที่คิดว่าในอนาคตเนี่ยมันน่าจะมาแน่นอนอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่ง ตรงนั้นก็คือเป็นเรื่องของอนาคตนะครับ ก็ต้องมาดูกันอีกทีนะครับสำหรับหุ้น super เพราะว่าเข้าใจว่านะครับหุ้นที่ทำเกี่ยวพลังงานไฟฟ้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นพลังงานไฟฟ้าทางเลือกอะไรประมาณนี้ ในช่วงนี้นะครับ ก็มีหลายๆบริษัทที่เขาหันมาทำอยู่พอสมควร ก็ต้องมาดูนะครับว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยการแข่งขันในเรื่องของโรงไฟฟ้าเนี่ยมันจะดูเดือดหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ อย่างไรก็ดีนะครับสำหรับหุ้น super เนี่ยก็ยังมีอะไรหลายๆอย่างให้เราต้องเข้าไป ดูไปค้นหาเพิ่มเติมอีกเยอะพอสมควรนะครับ อย่างวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูในส่วนของงบผลประกอบการในไตรมาสหนึ่งปีหกสี่นะครับ เราก็จะพบว่าตัวบริษัทเนี่ยก็มีรายได้รวมอยู่ที่ สองพันสาม ร้อยห้าสิบสี่จุดห้าหนึ่ง ล้านบาท ซึ่งเมื่อคิดเป็นกำไรสุทธิแล้วนะครับ ตัวบริษัทก็มีกำไรสุทธิอยู่ที่ แปดร้อยหกสิบจุดสองห้า ล้านบาท คิดเป็นกำไรต่อหุ้นก็คือ สาม สตางค์ต่อหุ้น เมื่อเราไปเทียบในไตรมาสเดียวกันของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ หรือว่าไตรมาสหนึ่งปี หกสาม เราก็จะพบว่ากำไรสุทธิของตัวบริษัทก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ สิบเก้าจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่พอคิดเป็นกำไรต่อหุ้นเนี่ยก็พอๆกันเลยนะ ก็คือ สาม สตางค์ต่อหุ้น ของไตรมาสหนึ่งปี หกสาม นะครับ ปีที่แล้วเนี่ยในไตรมาสเดียวกันเนี่ยเขามีรายได้รวมอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้าจุดหนึ่งห้า ล้านบาทเราจะเห็นได้ว่ารายได้รวมในไตรมาสหนึ่งปี หกสี่ นะครับ ก็เยอะกว่าของไตรมาสหนึ่งปี หกสาม ถึง สามสิบหกจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่พอมาคิดเป็นกำไรสุทธิเราก็พบว่ากำไรสุทธิก็ไม่ได้แตกต่างกันมากเท่าไหร่นะครับ ซึ่งพอมาคิดเป็นกำไรต่อหุ้นเนี่ยพอๆกันเลยเพราะฉะนั้นนะครับ สิ่งที่มันจะเป็นตัวกำหนดให้กำไรของตัวบริษัทเนี่ยมันเพิ่มขึ้นหรือลดลงนะครับ ของหุ้น super ก็จะเป็นในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับ ซึ่งอันนี้ผมเข้าไปดูในส่วนของงบการเงินอย่างย่อนะครับ ก็พบว่าค่าใช้จ่ายที่มันบวมขึ้นมาเนี่ยก็เป็นในส่วนของต้นทุนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของต้นทุนการผลิตไฟฟ้า ต้นทุนการขายอะไรประมาณนี้นะครับ คือรายได้เพิ่มขึ้นเนี่ยต้นทุนมันก็เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับแต่อันนี้เราก็ต้องเข้าใจนะครับ มันก็จะมีในเรื่องของต้นทุนอะไรต่างๆ ที่มันแบบบางทีบางทีนะครับ มันก็จะมีต้นทุนที่เป็นฟิกคอส บางทีก็จะเป็นต้นทุนที่แปรผันไปตามวัตถุดิบอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็ต้องยอมรับด้วยเนาะ แต่ว่าอย่างไรก็ดีนะครับ กำไรของตัวบริษัทเนี่ยเมื่อเทียบกับหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่ากำไรของตัวบริษัทก็เริ่มฟื้นตัวขึ้นมา ก็เริ่มเติบโตขึ้นมานะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจอีกอันนึงนะครับ ของหุ้น super นะ ที่ก่อนหน้านั้นเราอาจจะมองว่าเฮ้ยหุ้น super เนี่ยเขามาจริงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ แต่เราก็ต้องมาติดตามกันต่อไปว่าในอนาคตนะครับ ทิศทางธุรกิจของหุ้น super เนี่ยเขาจะเป็นไปในทิศทางไหนนั่นเองนะครับ ทีนี้ถ้าเรามาดูในส่วนของงบแสดงฐานะทางการเงินในปัจจุบันนะครับ ตัวบริษัทเนี่ยก็มีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพันแปดร้อยสิบห้าจุดหกหก ล้านบาท คิดเป็นหนี้สินรวมก็คืออยู่ที่ ห้าหมื่นสามพันเก้าร้อยสามสิบห้าจุดเก้าสาม ล้านบาทนะครับหนี้สินนี่ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็หนี้สินเนี่ยก็มีทั้งหนี้สินหมุนเวียน แล้วก็หนี้สินไม่หมุนเวียนด้วยนะครับ ถือว่าเยอะนะ เข้าใจว่าเขามีการกู้ไปลงทุนนั่นแหละครับ ก็เลยทำให้หนี้สินของตัวบริษัทนั้นมันเยอะขนาดนี้นั่นเอง ทีนี้พอคิดเป็นส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพั พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่จุดเก้าสาม ล้านบาทนะครับ ซึ่งเมื่อนำมาคิดเป็นค่า ดี อี นะครับ ค่า ดี อี ก็จะอยู่ที่ประมาณ สองจุดสี่เจ็ด เท่านะครับ ก็ถือว่าค่า ดี อี ก็ค่อนข้างสูงนะครับ ในขณะที่อัตราการทำกำไรสุทธิเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบหกจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ระดับอัตราการทำกำไรสุทธิก็ค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับ ก็ต้องมารอดูกันว่าไอ้อัตราการทำกำไรสุทธิของตัวบริษัทเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆหรือเปล่า ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยมันถือว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับ ซึ่งเราก็ต้องไป ดูกันอีกทีนะในอนาคตนะครับสำหรับหุ้น super สำหรับค่า พี อี ในปัจจุบันนะครับอยู่ที่ สิบแปดจุดห้าห้า เท่า ค่า พี บี วี นะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าหนึ่ง เท่า ก็ถือว่าไม่ถือว่าสูงมากนะครับ แต่ว่าก็มันก็สูงอยู่พอสมควรเนาะ เมื่อเทียบกับหุ้นในกลุ่มโรงไฟฟ้านะครับ ตัวใหญ่ๆเนี่ยเขาอยู่ที่ประมาณ สิบสอง เท่าเองมั้งสำหรับค่า พี อี นะครับ โดยที่อัตราการจ่ายปันผลในปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าให้ปันผลค่อนข้างต่ำมากๆเลยนะ ในปีที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น โดยที่ปีก่อนๆเนี่ยก็คือยังไม่เคยมีการจ่ายปันผลออกมานะครับ ก็เพิ่งมีการจ่ายออกมา อ่ะ ใครชอบหุ้นที่ต้องลุ้นหน่อยนะครับ หรือว่าหุ้นที่ มีโอกาสที่จะ turnaround หรือเปล่า อันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับ ก็ลองมาลุ้นดูแล้วกันนะครับสำหรับหุ้น super นะ โดยที่ราคาในปัจจุบันนะครับ ก็อยู่ที่ เก้าสิบเก้า สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ก็เพิ่มขึ้นมา หนึ่ง สตางค์เนาะ เมื่อเทียบกับเมื่อวันที่ แปด ที่ผ่านมานะ ทีนี้นะครับ เรามาดูในส่วนของมุมมองในกราฟเทคนิคกันบ้างนะครับสำหรับหุ้น super ซึ่งแนวโน้มราคาในปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่าเป็นแนวโน้มของการเป็นขาขึ้น เพียงแต่ว่าการขึ้นในรอบนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่า ราคาเนี่ยจะค่อนข้างเกาะติดตรงบริเวณเส้น เอ็ม เอ สองร้อย วันค่อนข้างเหนียวแน่นมากๆเลยนะ เพราะว่าเราจะเห็นนะครับว่าแนวรับที่น่าสนใจหนักๆเลยเนี่ยก็น่าจะมาอยู่ตรงบริเวณเส้น เอ็ม เอ สองร้อย วันก็คือราคาลงมาหาเส้น เอ็ม เอ สองร้อย วันเนี่ยอาจจะมีการหลุดลงไปนิดนึงนะครับ แต่สุดท้ายแล้วก็สามารถกลับขึ้นมายืนเหนือได้ แล้วก็มีการเด้งกลับขึ้นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นรอบนี้ผมก็เลยคิดว่าถ้าใครอยากจะเข้ามาสะสมหุ้นนะครับ หรือว่าอยากจะเข้ามาเก็งกำไรเนี่ย ผมมองว่าแนวรับที่น่าสนใจก็น่าจะยังอยู่ตรงบริเวณเส้น เอ็ม เอ สองร้อย วันนะครับ ในกราฟรายวัน ซึ่งราคาณตอนนี้นะครับ ถ้าเราตีดูเนี่ย ราคาที่น่าสนใจที่มีโอกาสจะลงมาถึงเนี่ย ก็คิดว่าน่าจะอยู่ตรงบริเวณประมาณสัก เก้าสิบสี่ สตางค์นะครับ ก็น่าจะเป็นแนวรับที่พอได้ลุ้นอยู่นะครับสำหรับหุ้น super แต่ถ้าสำหรับใครที่ใจร้อนนะครับ เป็นคนที่เก็งกำไรแบบจ๋าเลยนะครับ ราคาตรงบริเวณนี้น่าสนใจไหมนะครับ ตรงบริเวณ เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า สตางค์เนี่ยที่รับมานะครับ ผมคิดว่าก็น่าสนใจอยู่พอสมควร เพียงแต่ว่าแนวต้านของหุ้น super นะครับ มันจะอยู่ตรงบริเวณประมาณสัก หนึ่ง บาทถึง หนึ่งบาทห้า สตางค์นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าราคามันสามารถผ่านตรงบริเวณ หนึ่ง บาทถึง หนึ่งบาทห้า สตางค์ขึ้นไปได้เนี่ย ราคามันก็มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปได้อีกไกลอยู่พอสมควรนะครับ หลักๆเลยเนี่ยต้องให้ราคาผ่านตรง หนึ่ง บาทขึ้นไปให้ได้ก่อนนะครับ คือผ่านขึ้นไปแล้วสามารถยืนเหนือได้เนี่ย ราคามันก็มีโอกาสที่จะไปต่อได้อีกค่อนข้างไกลนะครับ คำถามคือแล้วระยะยาว ระยะยาวประมาณกี่เดือนดี ระยะยาวเนี่ยยังยังยังดีไหมนะครับสำหรับหุ้น super นะ ผมมองว่านะครับหุ้น super เนี่ยก็ยังเป็นหุ้นที่ เอ่อต้องลุ้นกันอีกทีนะครับลุ้นในเรื่องของธุรกิจของตัวบริษัทว่าเขาจะสามารถไปในตาม roadmap ของเขาได้หรือเปล่า ซึ่งถ้าเกิดว่ามันไปได้เนี่ยแน่นอนครับ ราคาตรงบริเวณนี้ก็ถือว่าเป็นราคาที่น่าสนใจนะครับ เป็นราคาที่คิดว่าน่าจะมีโอกาสไปต่อได้ไกลอีกนะครับ อันนี้ในมุมมองผมนะ คือก็ต้องมาดูในเรื่องของ เอ่อ ทิศทางธุรกิจของเขานะครับ แต่ว่าในมุมมองของกราฟเทคนิคเนี่ย ตอนนี้ก็ถือว่าในในกราฟรายสัปดาห์นะครับ ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มของการเป็นขาขึ้น แต่ว่ามันก็ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับ ซึ่งมันก็น่าจะต้องมาดูในเรื่องของธุรกิจของเขาประกอบด้วยนั่นเองนะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ อ่ะถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็สามารถกดแชร์เพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนๆได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะครับ ก็สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ เข้าใจว่าหุ้น บี ที เอส นะครับ อาทิตย์หน้าเนี่ยเขามีเคลียร์หนี้สินกับทางรัฐบาลด้วยนะ กับทางกทมนะครับ ไม่รู้ว่าราคาที่มีการปรับตัวขึ้นมาในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยจะเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือเปล่า อ่ะ ก็ลองไป หาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ อีกทีนะ ใครมีข้อมูลสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ